สวัสดีครับผมอาจารย์อุกฤษนะครับวัชระพิริยกุลนะครับมาจากวิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยานะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสารทำความเย็นนะครับสารทำความเย็นของเราเนี่ยหรือว่าน้ำยาแอร์ของเราเนี่ยนะครับมีหลายชนิดมีหลายเบอร์นะครับโดยสารทำความเย็นของเราเนี่ยที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศนะครับมีอยู่หลักๆตอนนี้มีอยู่สามเบอร์แล้วมีเพิ่มเติมมาใหม่อีกตัวหนึ่งคือน้ำยา อาร์ สองเก้าศูนย์ นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าตัวไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวที่หนึ่งนะครับเรามาพูดเกี่ยวกับตัวน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง นะครับตัวน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ของเราเนี่ยเป็นน้ำยาตัวเก่านะครับที่เลิกผลิตไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยที่เลิกผลิตไปเนี่ยเพราะว่าตัวน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยทำลายชั้นบรรยากาศของโลกแล้วก็ทำลายโอโซนตัวน้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับยังมีใช้นะครับหรือถ้าเราจะใช้น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยยังมีขายอยู่นะครับถ้าเป็นเครื่องปรับอากาศตัวใหม่แล้วเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเลิกผลิตแล้วนะครับโดยตัว อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยเลิกแล้วแต่ถ้าเป็นการซ่อมเนี่ยยังมีให้ใช้อยู่โดยถังน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นถังสีเขียวส่วนน้ำยาที่มาแทนตัวน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ก็คือตัวน้ำยาตัวใหม่ก็คือตัวน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นถังสีชมพูนะครับอันนี้คือมาตรฐานถังสีเขาเลยโดยน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ย มีน้ำยาอยู่สองตัวผสมกันก็คือ อาร์ สามสิบสอง กับ อาร์ หนึ่งสองห้า อย่างละครึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับตัวน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยนะครับผลิตคิดค้นขึ้นเพราะว่าตัวนี้ไม่ทำลายโอโซนนะครับแต่ยังทำลายชั้นบรรยากาศของโลกอยู่ค่า จี ดับเบิลยู พี เนี่ยประมาณ สองพัน นะครับตัวนี้เป็นน้ำยาผสมนะครับเวลาใช้งานเนี่ยน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงทั้งสองตัวนี้นะครับมันมีผสมกันอยู่อย่างละ ห้าสิบ ห้าสิบ เวลาเราใช้งานเนี่ยต้องเขย่านะครับหรือว่าให้มันผสมกันการใช้งานก็คือต้องคว่ำถัง แล้วก็เติมเป็นของเหลวเท่านั้นช่างเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยอาจจะยุ่งยากหน่อยเพราะว่าเป็นน้ำยาอยู่สองตัวหรือว่าสองชนิดนะครับรวมตัวกันหรือถ้าเราไปซ่อมเนี่ยน้ำยาอาจจะพร่องหรืออาจจะหายไปเนี่ยนะครับหายไปนิดนึงเนี่ยเราไม่ทราบว่ามันหายไปเท่าไหร่น้ำยาตัวไหนหายไปนะครับเราต้องถ่ายทิ้งออกทั้งหมดแล้วก็แวคคัมแล้วก็เติมไปใหม่ทั้งหมดโดยการเติมเป็นของเหลวแล้วก็ชั่งน้ำหนัก นะครับตัวนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยแต่ตัวนี้น้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยจะไม่ติดไฟนะครับจะใช้กับงานเครื่องปรับอากาศที่มีขนาดใหญ่แต่ถ้าเป็นงานเครื่องปรับอากาศที่มีขนาดเล็กลงมาตอนนี้นะครับก็จะมีตัวน้ำยาตัว อาร์ สามสิบสอง ที่ผลิตคิดค้นขึ้นมาใหม่เป็นน้ำยาเชิงเดี่ยวก็คือเป็นน้ำยาเบอร์เดียวเลยคือ อาร์ สามสิบสอง นะครับจุดเด่นของมันเนี่ยตัวนี้จุดเดือดต่ำนะครับทำให้สารความเย็นตัวนี้เย็นเร็วนะครับเย็นดีที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือตัวน้ำยา อาร์ สามสิบสอง แต่น้ำยา อาร์ สามสิบสอง เนี่ยเป็นน้ำยาที่ติดไฟแต่ติดไฟยากเขาก็เลยใช้กับเครื่องปรับอากาศที่มีขนาดเล็กถ้ามันฟุ้งหรือว่ากระจายออกมาเนี่ยใน ห้องหรือปริมาตรห้องเนี่ยที่มีขนาดกว้างเนี่ยก็ยังติดไฟยากนะครับแต่ถ้าเป็นงานแอร์เครื่องปรับอากาศที่มีขนาดใหญ่เนี่ยสารทำความเย็นเนี่ยเยอะปริมาตรหรือว่าความเข้มข้นเนี่ยอาจจะพอทำให้ติดไฟได้นะครับผมตัวนี้ก็เลยไม่ใช้กับเครื่องปรับอากาศที่มีขนาดใหญ่ก็คือใช้กับเครื่องปรับอากาศที่มีขนาดเล็กต่ำกว่า ห้าหมื่น บี ที ยู ลงมาตัวน้ำยา อาร์ สามสิบสอง เนี่ยแรงดันจะสูงกว่าเพื่อนทีนี้ตัวแรงดันแต่ละตัวเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับเรามาดูตัวแรงดันของน้ำยาแต่ละตัวนะครับว่าน้ำยาแต่ละตัวเนี่ยมีแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ตัวแรงดันเนี่ยจะสัมพันธ์กับอุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมิสูงแรงดันจะสูงตามตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด นะครับเรามาดูว่าตัวนี้แรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับน้ำยา อาร์ สามสิบสอง แรงดันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ พี เอส ไอ อันนี้จะมีแรงดันสูงนะครับผมอ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ น้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยครับจะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ พี เอส ไอ อันนี้โดยประมาณนะครับผมจะเห็นว่าสองตัวนี้จะมีแรงดันใกล้เคียงกันนะครับโดยคุณสมบัติเนี่ยนะครับจะใกล้เคียงกันมากเลยระหว่าง อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ กับ อาร์ สามสิบสอง มาดู อาร์ ยี่สิบสอง นะครับอันนี้น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ตัวเก่านะครับน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง นะครับตอนนี้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศานะครับแรงดันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ พี เอส ไอ จะเห็นว่าน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยจะมีแรงดันน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็น้ำยา อาร์ สามสิบสอง กับ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยจะมีแรงดันมากกว่า อาร์ ยี่สิบสอง อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งจุดแปด เท่าของน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ทีนี้ข้อควรระวังของแต่ละน้ำยาตัวน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง จะเห็นว่าตัวน้ำยาหรือว่าถังเนี่ยจะมีขนาดบรรจุเนี่ย สิบสามจุดหก กิโล โดยแรงดันตัวนี้มันจะมีแรงดันประมาณแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เขาเลยบรรจุ ได้ สิบสามจุดหก โดยความหนาของถังเนี่ยจะหนาแค่ หนึ่งมิลลิเมตรก็เพียงพอแล้วของแรงดันของน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ส่วนน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ แรงดันที่มากกว่าเมื่อกี้ที่สักครู่ผมให้ดูประมาณ สองร้อยสามสิบ พี เอส ไอ แรงดันที่มากกว่าโดยถังที่มีขนาดเท่ากัน อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยบรรจุประมาณแค่ สิบ กิโลกรัมนะครับโดยเขาจะมีช่องว่างหรือว่าพื้นที่ให้ในการขยายตัวป้องกันการระเบิดนะครับหรือว่าแรงดันที่สูงเกินความหนาของถัง อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ จะหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ อ่ะมาดูน้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับน้ำยา อาร์ สามสิบสอง เนี่ยจะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ พี เอส ไอ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา ถังที่มีขนาดเท่ากันนะครับตัวน้ำยา อาร์ สามสิบสอง เนี่ยเราบรรจุแค่ เจ็ด กิโลกรัมเพราะว่าแรงดันเนี่ยมันสูงนะครับ เราต้องการพื้นที่ให้มันขยายตัวนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีพื้นที่เนี่ยแรงดันสูงเนี่ยถ้าเกิดการขยายตัวเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้โดยถังเนี่ยจะมีความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรตัวแรงดันที่แตกต่างกันเนี่ยเรานะครับไม่สามารถเอาไปเติมหรือว่าไปแทนกันได้น้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ ก็ไม่สามารถใส่น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ได้เพราะว่าตัวตัวนี้หนาแค่นะครับหนึ่งมิลลิเมตรถังพวกนี้นะครับถังพวกนี้ เป็นถังที่ non refill ก็คือใช้แล้วทิ้งเลยนะครับไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ถังที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็คือเป็นถังถังหนาตัวนี้นะครับถังหนาตัวนี้ก็จะหนาประมาณ มิลครึ่งหรือสองมิลลิเมตรนะครับถ้าเราเป็นช่างทั่วไปนะครับเราใช้บ่อยๆเราก็ใช้ถังแบบนี้หรือถ้าตามบ้านนะครับหรือว่าเราเป็นช่างที่สะดวกพกพาง่ายเราก็จะมีถังสามกิโลนะครับถังสามกิโลใช้งานนะครับ แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเราเป็นช่างที่แบบทั่วไปนะครับเราก็สามารถเอาถังที่เก็บไว้ได้ได้นานๆก็คือถังที่ใช้สำหรับเติมก็คือถังถังประเภทนี้นะครับถังหนาน้ำยาตัว อาร์ ยี่สิบสอง ที่เป็นถังบางไม่ควรเอาน้ำยา อาร์ สามสิบสอง อาร์ สี่สิบ เนี่ยเข้าไปใส่นะครับทีนี้เราพูดถึงน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง อาร์ สามสิบสอง อาร์ สี่สิบ เอ แล้วนะครับตัวนี้มีการพัฒนานะครับน้ำยาขึ้นมาใหม่หนึ่งตัวก็คือเป็นน้ำยา อาร์ สองเก้าศูนย์ อาร์ สองเก้าศูนย์ เนี่ยที่เขาพัฒนาขึ้นเพราะว่าตัว อาร์ สองเก้าศูนย์ เนี่ยไม่ทำลายโอโซนแล้วก็ไม่ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกค่า จี ดับเบิลยู พี เนี่ยอยู่แค่ประมาณสามแต่ตัว อาร์ สองเก้าศูนย์ เนี่ยข้อควรระวังก็คือตัวเนี้ยเป็นสารที่ติดไฟง่ายตัวนี้คือโพรเพนนะครับเป็นน้ำยาที่ติดไฟเวลาเราทำงานเนี่ยควรจะมีความระมัดระวังควรจะถ่ายน้ำยาออกให้หมดแวคคัมให้ดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะเชื่อมรั่วหรือว่าเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปตัวน้ำยา อาร์ สองเก้าศูนย์ เนี่ยครับเรามาดูว่าแรงดันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาตัวแรงดันของน้ำยาเนี่ยครับอยู่ประมาณแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ พี เอส ไอ จะเห็นว่าตัวแรงดันเนี่ยต่ำกว่า ตัวน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง อีกน้ำยาตัวนี้นะครับแรงดันน้อยนะครับก็ใช้น้ำยาน้อยนะครับน้อยกว่าน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ทีนี้ตัวน้ำยาตัว อาร์ สองเก้าศูนย์ นะครับปริมาตรที่เท่ากันเนี่ยครับตัวน้ำยาแอร์ของเราเนี่ยบรรจุอยู่ที่ประมาณห้ากิโลกรัมนะครับเพราะว่าที่บรรจุห้ากิโลกรัมเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นสารที่ติดไฟได้ง่ายก็ถ้ามันระเหยขึ้นมานิดนึงหรือว่ามีตัวว่าไฟหรือว่าตัวติดไฟเนี่ยมันจะระเบิดได้นะครับเขาก็เลยบรรจุแค่ประมาณห้ากิโลกรัมนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสารทำความเย็นนะครับที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศนะครับภายในบ้านหรือว่างานอาคารนะครับที่มีน้ำยาก็คือน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ อาร์ สามสิบสอง แล้วก็เป็นน้ำยาตัวใหม่นะครับ อาร์ สองเก้าศูนย์ ครับผม